พามาเที่ยวทะเลระยองเด้อค่ะทุกคนนะคะ ภาพบรรยากาศสวยๆ สวยมาก สุดยอดเลยค่ะทุกคนทะเลตรงนี้เนาะดูละ คลื่นอย่างแรงนะคะ ว้าว เอ้ย คลื่นแห้งคลื่นแห้ง จ้าสวัสดีค่ะโซโซ มามามา พูดา คลื่นแห้งคลื่นแห้ง บ่กล้าเข้าใกล้ค่ะย่าน สาวสาวมาให้กำลังใจจ้าขอบคุณค่ะนะคะ คลื่นแห้งมากเลย คลื่นแห้งคลื่นแห้งค่ะทุกคน แต่สวยนะสวยนะเนี่ย สวยนะคะสวยนะคะภาพบรรยากาศนะคะ รอบๆเนาะ อยู่ระยองจ้าอยู่ระยอง อยู่ระยองนะคะเนาะ แมนแมนแมนทะเลตรงนี้สวยงามมากเลย เนี่ย คลื่นแห้งพี่ปูบ่กล้าย่างเข้าใกล้มันจะเป็นโขดหินแบบนี้นะ เนี่ย เนี่ยจะเป็นโขดหินแบบนี้เลย สวยค่ะ สวยนะคะ สวยงามมาก โดดเลยค่ะว่าซั่นเอา มาสร้างว่าให้โดดแท้บาดนี่ ไผล่ะคือสิบอกให้โดด ละมาเที่ยวทะเลมา บูดาโว้ย <laughs> โอ้ย โดดแล้ว งามคักอะตรงเนี้ย เนี่ย มันจะเขาเจ้าเอิ้นอีหยังก็นอมันเป็นเกาะจั่งใดก็นอเนี่ย เด้อเบิ่งภาพไปพร้อมๆกันเด้อเนี่ย เนี่ย พี่ปูสิมองบ่เห็นนะคะ เคยมาบ่เคยมาบ่ งามนะงามนะ ไข่อึงลึงว่าซั่น สาวๆว่า ไปเล่นน้ำทะเลกลับไปไม่ถึง ล่ะครับว่าซั่นจักชื่อหยัง โอ้ยคลื่นแฮงโขดหินโขดหินนี่เห็นบ่ เห็นโขดหินบ่งามงามเด้ วิวงามแฮงเลยแหละ เนี่ย ทะเลกว้างไกล เนี่ย งามแฮงงามแฮงนะคะ เบิ่งเรือเขาเจ้าออกไปหาปลา